เออแจกของไม่ต้อง ลงเฟซไม่ต้องไปลงว่าเขาแจกของไม่ต้องนะเดี๋ยวไม่มีแจกใคร เออเดี๋ยวหมดแค่นี้เรื่องมั้งเนี่ย เออ เออเข้ามาแล้วก็ยื่นมือเลยโยมไม่ต้องนั่งหรอกลูก เออ ที่รับจะมือฉันนี่แท้แน่นอน ดวงมันจะไม่รวย ถุงเงินมันปิดเส้นวาสนาไม่สำแดงฤทธิ์หมอดูดูเดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวยไม่รวยทันทีของเรา ในองค์ปู่เนี่ย ฉันไป เชิญเหล็กไหลจากฝั่งลาว
อ่ะวันนี้มาทำอะไรพี่
วันนี้ก็มาลงนะอ่า
ครับ
แล้วก็มาลงลายมือด้วยลงเสริมดวงพอครั้งที่แล้วครั้งที่แล้ว
อืม ครับ
มาแล้วปรากฏว่าพอกลับไปแฟนมีโชค
อ๋อ
มีโชคอ่า
อ่าก็เลยมาใหม่
ก็เลยมาอีกทีเอา
มากี่รอบแล้วพี่
น่าจะครั้งนี้ครั้งที่ห้าแต่จริงๆได้ได้เจอกับเอ่อท่านฤาษีเณรก็
อ๋อ
สามครั้ง
อ๋อ
สามครั้งเพราะครั้งที่แล้วมาก็มาไหว้ไม่ได้เจอท่านฤาษีเณร
อ๋อ วันนี้น่าจะมีโชคอีกนะครับ
โอ้สาธุครับขอให้มีโชคกันทุกคนด้วยขอให้มีโชคกันทุกคนด้วยนะแล้วก็
ครับ ครับ
จริงๆแบบ ทุกอย่างมันมันมีอะไรที่ดีๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาตลอด ก็วันนั้นมาที่มาเสร็จแล้วมาลงครั้งแรกเลยนะมาปุ๊บพอมาลงเสร็จกลับไปสองวันเนี่ย มีโชคแล้ว
โอเคครับ
ได้
จับมันถือกับพ่อแล้วแต่ตัวถือเข้าอะไรกันแล้ววะ สาวสุโขทัยถูกหวยนะครับช่วยอาจารย์ลือสร้างบ้านนะครับสาธุหลายขอรวยเลย
อันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายไปทำงาน